มัน สะเทือนใจเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะมันก็ยังเป็นปมหนูอยู่ตอนนี้
เออ
เก็บสดคือมาหน้าบ้านมาเอาเงินสด
แล้ว เราไม่มีเราก็ไปนั่งหาในคือปล่อยให้เขายืนรอไปนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ไปหาในเพจ
แล้วเขามา ใช่ แต่ระหว่างยืนรอเขาไม่ได้ยืนนิ่งนะเขาก็กดกิ่ง ติ้ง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 คือเหมือนกดดันให้หนูลงมาจ่าย
ไม่มีใครอยู่บ้าน
ไม่มีค่ะ ส่วนมากหนูจะอยู่กับลูกสองคน
แล้วลูกรู้ไหม
2 ขวบกว่าค่ะ
อ๋อก็ยังไม่ค่อยรู้
ใช่ แต่ก็จะเหมือนรู้เรื่องก็จะแต่คือเหมือน
ก็ฟังเหมือนฟังเพลงไป
น่าจะเห็นหนูแบบทำแบบนี้มันก็เหมือนจะพูดแบบมามีหลบหลบ หลบคือเหมือนใช่ประมาณนั้น คือเขาจะพูดแค่นั้น พอมีเสียงกิ่งมาเขาก็จะพูดแบบนั้นเลย
อุ้ยเหมือนในหนังเลยเนาะเหมือนในละครเลยเนาะ
<chuckles> แต่มันคือเรื่องจริงค่ะ <chuckles>
เออเออเออเราดูกันตั้งแต่เด็กเออมันประมาณนั้นเลยคือเดินมากดกิ่งตึ้งตึ้ง
ใช่ ประมาณ มันกดรัวค่ะ กดจนเหมือนแบบใจมันก็อยากจะเดินออกไปเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ก็จะพยายามบอกลูกว่าอย่าออกไปนะอย่าไปเปิดมากคือเขาไม่รู้เรื่องบางทีเขาอาจจะแบบไปเล่นมันว่ามานี่เร็วมานี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือเขาก็รู้แหละว่าแม่ต้องหลบ
ใช่ ใช่
หลังๆมาก็เลยกลายว่าพอได้ยินเสียงกิ่ง ก็บอกให้แม่หลบแหละ
ใช่
โห มัน สะเทือนใจเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะมันก็ยังเป็นปมหนูอยู่ตอนนี้
เออ โอเค